สวัสดีครับ วันนี้ผม
สวัสดีครับ
ครับผม ครับ วันนี้ผมพัดนะครับ สาขาอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทได้มีโอกาสมาเยี่ยมแปลงนาของพี่อะไรนะครับ
แจ่มครับแจ่มสุขนุ่น
อ่าพี่แจ่มสุขนุ่นนะครับ อยู่บ้านอะไรครับพี่
บ้านวัดตันจันทร์หมู่สามตำบลหนองขุ่นอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทครับ
ครับผม ปีนี้ใช้ข้าวพันธุ์อะไรครับพี่
ตีหนึ่งครับ
ข้าวพันธุ์ที่หนึ่งนะครับ
ครับ
พี่ใช้ปุ๋ยตัวไหนครับเนี่ย
โอทูครับ
โอทูนะครับ พี่
ครับ
ใช้กี่รอบครับเนี่ยพี่
รอบเดียวครับ
ใช้โอทูรอบเดียวเลย
เพราะว่าถ้าใส่สองรอบผมกลัวมันจะล้มครับตีหนึ่งมันสองรอบแล้วมันล้มผมใส่รอบเดี้ยว
โอ ครับผม ปีนี้กี่ไร่ครับพี่แปลงเนี้ย
สิบไร่ครับผมใส่ไปทั้งหมดเจ็ดลูก
สิบไร่ใส่เจ็ดลูกเนาะ
ครับ
เป็นไงพี่ผลผลิตปีนี้คาดว่าจะได้สักไร่ละเท่าไหร่ประมาณ
ก็ดี ก็คิดว่าได้สิบเกียนครับสิบเกียนเพราะว่าตอนเนี้ยพอเมื่อวานไปขายแล้วมันได้สองอุ้มกว่ามันได้ไปห้าเกียนกว่าก็ตอนนี้ก็จะได้สองอุ้มก็ได้ครับสิบสิบเกียนนะ
โอ้ อืม เมื่อวานนี้เกี่ยวไปรอบหนึ่งฝนตกเลยเกี่ยวไม่เสร็จ
ฝนตก ไม่เสร็จครับ
ครับผม
ปกติผมใส่หอมมะลิ มันจะได้แค่หกเกียนนะเมื่อปีที่แล้ว
อืมครับ
ก็เลยปีนี้ก็เลยใส่สี่หนึ่ง
นี่แปลงนาของพี่แจ่มนะครับนามสกุลสุขนุ่นนะครับ อยู่ติดกับวัดท่านจันทร์เลยนะครับตำบลอะไรนะพี่
น้องคุณครับ
ตำบลหนองขุ่นอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะครับนี่ครับ
ครับน้องคุณ
หนองขุ่นอันนี้แกเป็นลูกค้าประจำของเราแล้วนะครับ ใช้มาเป็นประจำแกจะสั่งทีเดียวเลยล็อตเดียวเลย
มันก็มันก็ดีครับไม่ต้องไปซื้อไอ้ปุ๋ยไอ้นั้นนี่ครับปุ๋ยสูตรปุ๋ยอะไรผมใช้ทุ่งโน้นเหมือนกันผมก็ทำสิบหกไร่ผมก็ใส่รอบเดียวตอนนี้ออกรวงแล้ว
อืม อืม ตอนนี้เริ่มออกรวงแล้วอ่า
ออกรวงแล้วครับดีเหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยสูตรเลย
เดี๋ยว ตามนั้นครับพี่ พอใจไหมพี่
ก็ดีครับพอใจ
ดีพอใจเนาะเอา นี้ก็สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม สาม หก สี่ สาม สอง แปด หก นะครับ สาขาสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับ แล้วก็ว่าถ้าใครอยู่ในละแวกใกล้เคียงก็มาถาม พี่แจ่มได้นะครับ แกจะอยู่บ้าน ตลอดแหล้วครับ บ้าน อยู่เดียวๆข้างวัดเลยครับผม
กลางวัดเลย
ครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณพี่แจ่มมากครับครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ